วันนี้มี challenge ให้ทำ
challenge อีกแล้ว โยโย
เรามาออกกำลังกายกันดีกว่า
คือวิธีคลายเครียดวิธีอื่นมันมันไม่มีเหรอหรือว่ายังไง จะบอกว่าง่ายปึ๊บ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 แล้วมันได้อะไรออกกำลังกายตรงไหน ให้อาบน้ำอุ่นไปเลยจะได้ฆ่าเชื้อได้ด้วยไม่ทานยาฟาวิพิลาเวียเนี่ยแล้วหายจากโควิดได้ไหมคำตอบคือ
คุณหมอทำงานเหรอคะ
อ้าวกล้องมาอีกแล้วเหรอเนี่ยโหไม่รู้เลย <laughs> ติดไวเลสแล้วด้วยไม่พร้อมเนี่ยไม่กำลังตอนนี้คือเราอยู่ในช่วงของโครงการหมอริทช่วยโควิดไงเนี่ยแล้วก็คือแบบว่าทำ telemedicine เออซึ่งตอนนี้คนไข้ในมือเราประมาณ ห้าพัน คนแล้ว นี่ริทหรือรัฐบาล <laughs> งงมากดูแลคนไข้เยอะมากเออ
ไปไปไปดีกว่าค่ะ
ยังไงวันนี้มีมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่า
ก็เห็นพี่ริทเครียดไม่ค่อยได้พักช่วงนี้ก็เหนื่อยเหนื่อย
จริง ใต้ตาเป็นยังไงใต้ตาได้ไหม ใต้ตา ฟิลเลอร์ก็ไม่อยู่นะตอนนี้คือเดอะลิสคลินิกก็ทำไม่ได้แล้วตอนนี้
เรามาออกกำลังกายกันดีกว่า
ฮะ
กิจกรรมเอ็กซ์ไซส์
ทำงานบริช่วยโควิดก็คือเครียดแล้วก็เหนื่อยแล้วเราต้องมาออกกำลังกาย <laughs> คือวิธีคลายเครียดวิธีอื่นมันมันไม่มีเหรอหรือว่ายังไง entertain ไหมหรือว่าเป็นแบบว่าจริงจังอ๋อเฮฮาอ่ะคลายเครียดใช่ไหม
ใครเครียด
ได้อ่ะมามาปิดงานก่อนปิดงานก่อน
นี่นั่งทำมาตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าคะ
ทำทุกคืนเลยเนี่ยทำทุกคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่บางวันก็ตะวันขึ้นงงมากเออทำงานเหมือนได้เงินเดือนอ่ะจริงๆไม่ได้สักบาทเลย
ปกติออกกำลังกายยังไงอ่ะพี่ริท
โซนออกกำลังกายเดิมเนี่ย อ่ะอันนี้เลียวเนาะเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนถ้าเราพับผ้าปูที่นอนมันเสียเวลาเรามีจำกัดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเรามาเสียเวลาพับเราหายไปตั้งวันละ สองสาม นาที <laughs> พับไปเราได้อะไรได้ความสะอาดใครดูไม่มีถ้ากล้องไม่มาก็ไม่เห็นเออเราไม่ต้องพับเห็นไหมเออ
นะเดี๋ยวนะอันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายแล้วตักผ้านะ
ออกกำลังกายมันเป็น multifunction ตอนซื้อคุยกับเขามาแล้วว่าเราอ่ะไม่อยากได้เครื่องออกกำลังกายอย่างเดียวมันรู้สึกว่ามันประโยชน์มันได้แค่หนึ่งอย่าง <laughs> จริงๆคนอื่นเขาก็ไม่แขวนกันเขาก็วิ่งอย่างเดียวเนาะแล้วก็เวลาจะใช้ก็คือทำยังไงเอาออกนี่ไง ไออันเนี้ยไม่ได้ tie-in นะฮะสวิตช์อยู่นี่ อยู่บ้านก็จะอย่างนี้วิ่งจนเหงื่อออกแล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยอาบน้ำเลยเออนี่เอ๊ะเราสรุปเรารีวิวการออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วของมันจะโดนเก็บอยู่ในนี้ วันนี้มันก็จะยังอยู่ที่เดิมเพราะว่าไม่ได้ออกอุปกรณ์ช่วยวิดพื้นนี่จับอย่างนี้สาบานเลยนะไม่รู้ว่าประโยชน์มันคืออะไร คือตอนซื้อคือรู้สึกแค่ว่าเอ๊ะในอุปกรณ์ออกกำลังกายอ่ะมันจะต้องมีเซตของมันมาแล้วเราก็แค่รู้สึกว่ามันมีอันนี้ขายมาด้วยเราก็เลยซื้อให้มันครบเซตเราจะได้ดูเป็นคนออกกำลังกายเออ ใช่ซึ่งจริงๆเราไม่รู้เลยว่าประโยชน์มันคืออะไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแต่เรารู้ว่าเราก็ใช้ก็คือเอาไว้จับอย่างนี้แล้วก็แบบปุ๊บลงไปอย่างนี้เอออย่างนี้เอาไว้วิดพื้นอย่างนี้
ง่ายกว่านะ
แต่ก็มืออีกอันหนึ่งก็คือมือแตะพื้นการมือหยาบหรือเปล่า
เนี่ยแตะปุ๊บแตะแตะปุ๊บก็แทบไปอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เพื่อแทบ มือมึงอาบน้ำมันมาเหรอ คืออะไร อ๋อเหงื่อมันออกอ๋อโอเค อ๋อแทดเลยหมอไม่รู้จริงๆเห็นเขาซื้อก็ซื้อกันอันนี้ก็เป็นไอ้ที่โรลลิ่งแบบได้ได้แอบได้ท้องตอนแรกเอามาเล่นตรงนี้เล่นบนเนี้ยเนี่ยเนี่ยรอยมันยังอยู่มั้งเนี่ยแล้วไม้มันเป็นรอยหมดเลยอะ เป็นรอยตะขาบเลยอะเนี่ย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 มันจะเป็นรอยตะขาบตามไม้เลยอะก็เลยไม่ได้เล่นเลยอันเนี้ย <laughs> ใช่ มันเป็นรอยไงบ้างมันเป็นรอยอะทำไงอะจริงๆเราก็รอแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆอะเข้ามาในช่องของเรา ที่ทำให้พื้นไม้มันไม่เป็นรอยอะ ถ้ามีอะเราจะ tie-in ให้ว่าแบบมันไม่เป็นรอยแล้วเราจะใช้มันเลย
ถ้าอย่างนั้นลองคลิปนี้หน่อยไหม
คืออะไรให้ทำอะไร อันนี้คืออะไรออกกำลังกายเหรออยู่บ้านเหรอ TikTok
เขาบอกว่ายากมากเลยนะ
อกขึ้นแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเหรอ แล้วคุณพี่คนนี้ก็ใส่เสื้อดำด้วยจะหดจะยืดได้ไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่มันกลายเป็นแน่นอกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนะมันต้องทำยังไงอ่ะมันต้องเป็นมันต้องเขาเน้นข้างล่างหรือเปล่า เน้นตรงเอวเหรอ มันยากนะเนี่ยนี่ขนาดคนมีพื้นฐานการเต้นยังทำไม่ได้เลยเนี่ย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ไม่ได้โอ๊ยเหงื่อออกอันนี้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 ไม่รอดอันนี้ไม่รอดเออ
งั้นเดี๋ยววันนี้มี challenge ให้ทำ
ใส่เล่นอีกแล้ว
จังแล้วจริงจังอันนี้จริงจัง
อ่ะโอเคอ่ะมา
เออ
ถือว่า entertain ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เครียดเยอะเออ
แต่หมอเตรียมอุปกรณ์ก่อน
ได้เอาเลยอะไรระหว่างนี้ให้ไปอ๋อไปเตรียมอุปกรณ์อ๋อ
ใช่ ใช่แล้วพี่แล้วพี่ก็ช่วงสาระก่อน
ส่งส่งมาให้เข้าช่วงสาระก่อนเออเดี๋ยวผิดคิวอ่ะเอออ่ะไปเข้าช่วงสาระก่อนจ้าช่วงนี้อะไรนะชื่อเราอะไรนะอ๋อหมอริทมีสาระมา ไหนๆแล้วก็อยู่ในยุคของโควิดนะครับแล้วก็เราก็ทำเรื่องของหมอริทช่วยโควิดอยู่ด้วยนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของยาฟาวิพิราเวียกันนะครับซึ่งยาฟาวิพิราเวียเนี่ยหลายๆคนอาจจะเพิ่งมาเคยได้ยินชื่อในยุคโควิดนี้เนาะนะครับยาฟาวิพิราเวียเนี่ยก็คือยาต้านไวรัสชนิดหนึ่งมันมีความสามารถในการที่จะหยุดนะครับหยุดยั้งนะครับไวรัสไม่ให้เกิดการแบ่งตัวแล้วก็เพิ่มจำนวนในร่างกายเราประมาณนี้เนาะใครที่จำเป็นจะต้องทานยาฟาวิพิราเวียนี้นะครับก็คือคนที่ ป่วยเป็นโควิดแล้วนะครับย้ำนะฮะติดโควิดแล้วนะครับไม่ใช่ทานป้องกันนะติดโควิดแล้วและมีข้อบ่งชี้นะครับซึ่งข้อบ่งชี้นั้นมีอะไรบ้างก็คือคุณมีอาการจากโรคโควิดนะครับแล้วก็มีระยะเวลาของอาการเนี่ยอยู่ในช่วงของเจ็ดวันแรกนะครับเราถึงจะจ่ายยาฟาวิพิราเวียนี้ให้นะครับไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะต้องทานยาฟาวิพิราเวียนะครับถามว่าไม่ทานยาฟาวิพิราเวียเนี่ยแล้วหายจากโควิดได้ไหมคำตอบคือได้นะครับได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการทานยาฟาวิพิราเวียนะครับก็คือการทานตามข้อบ่งชี้ที่แพทย์สั่งจ่ายนะครับเนาะถึงจะซื้อทานเองได้ข้างนอกตามอินเทอร์เน็ตนะครับนั่นก็คือยาของปลอมนะครับแล้วก็ไม่ผ่านอย.นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นระวังกันไว้ให้ดีการทานยาสุ่มสี่สุ่มห้าการทานแบบมั่วซั่วการทานแบบดักไว้ก่อนนั้นไม่มีประโยชน์ครับและที่สำคัญนะครับยาฟาวิพิราเวียนะครับใครที่จำเป็นจะต้องทานนะครับอยากจะบอกว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับ
พี่ฤทธิ์มาแล้ว challenge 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 แรกอันนี้พี่
มายังไง อืม
อ่ะ ให้ดูก่อน
โอ้ยากอยู่นะเนี่ยเห็นเขาทำกันเยอะๆอ่ะตอนนี้ถ้าทำได้ก็อัดลง TikTok ให้ด้วยนะเออเผื่อจะมีคลิปคนดูอย่างนี้บ้าง
หมอริทจะเปิด TikTok แล้วเหรอคะ
ไม่ไม่ เต้นไม่ไหว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดได้แล้วเอ้ย
เอ้ยจริงปะเนี่ย
ก็มันเป็นจังหวะเหมือนเต้นเหมือนเพลงอ่ะมา
อ่ะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ สามสอง
โอ้ยเดี๋ยวนึงขึ้นไม่ทัน
ห้าสี่สามสอง
แล้วบอกว่าง่าย แล้วจังหวะเราประเด็นคือคล่อมจังหวะ คือนอกจากทำไม่ทันแล้วยังคล่อมจังหวะอีกต้องได้ใช่ไหมอันเนี้ยแต่ถ้าเกิดเอาใหม่หลายๆรอบนี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ยเออเอามา
อ่ะรอบเดียวรอบเดียวละไป
เออ โอ๊ยไม่พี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 ่เอาไม่ไม่ไม่มามามาเอาเอาจริงละเอาจริงละ อ้า โอ้ยได้เด้อเย้ ผ่านใช่ไหมนี้
ยังเหลืออีกหนึ่ง challenge ค่ะ
แต่นี่ผ่านใช่ไหม
ผ่านแล้ว
โอเคผ่านเถอะโอ้โห
หาทำหาทำ
เอาเดี๋ยวนะเหงื่อมาแล้วเนี่ย เหงื่อมานี่เอาดีๆอะไรอีกเนี่ย
เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายในอินเทอร์เน็ต
ทำไม อย่างนี้หรือเปล่า ฮะ เล่นยังไงคืออะไรอันไหนก่อน
มีสองอย่างคือฮูลาฮูปนะจ๊ะฮูลาฮูปสมัยใหม่เขาเรียกว่าฮูลาฮูปอัจฉริยะ แล้วก็อันนี้ ต่อยมวย
อ๋อโอ้ยไม่มีนับรอบตรงนี้ด้วยอ๋อ
นะเดี๋ยวหนู ต้องอย่าเบี่ยง
อ๋อมันคืออย่างนี้เดี๋ยวนะโทษนะโทษนะมันจะเบี่ยงแล้วก็หลุด ไปไม่ไม่ใช่ไหมอะไรคือ challenge
ให้เล่นให้จบเพลง
มีเพลงอีกแล้ว อืมนะอืมเอะอะอ๋ออืมอ๋ออ๋อโอโอเค
ไม่เล่นต้องมีท่า
เดี๋ยว cover เขาเลยละกัน cover เขาเลยละกันไม่ยากอันนี้ไม่ยากนี่ไงเกาะไหนเกาะนี่เหรอ เขาต้องมีที่เกาะด้วยไง เออ ตู้น้ำมันนี่คือตู้น้ำมันของเราอืมไหนตัวเปิดให้ cover ด้วยสิ เสียวอยู่แล้วเนี่ยมันจะหลุดเหวี่ยงไปเออ เอา โอ้โอ้ยไม่ไปอ่ะเออเดี๋ยวเอวไม่เอวไม่ balance เอาไหมเอาไหมดูเหมือนจะทำง่ายอยู่นะ
อืมอืมเออโย
อ่ะไปเออ เออไปยกมือเอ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 อ
โยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออรั่วรั่ว
อุ๊บอุ๊บเออเออ
ฮึบฮึบฮึบ
อึบอึบดึบดึบดึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฮึบฮึบ ฮึบโอ๊ยอย่าเพิ่งมาพักกันนี่อันนี้ entertain ใครถามหน่อยช่องเราไม่ค่อยมีคนดูแหละตอนนี้ เอาหน่อยนะ แต่ทำทุกทางแล้วไป
เหวเหวเออรั่วรั่ว
อ่ะ อืม อืมอืมฮึบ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 
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฮึบฮึบฮึบ
ดึงดึงดึงฮึบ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 อืมดึง
ฮึบฮึบ ฮึบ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 เอ้ยเอ้ยแต่ขอตัดคู่เขานะขอตัดภาพคู่เขานะฮึบฮึบฮึบเอ้ยโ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 ย
อืม อืม อืมอืม
เขาได้อารมณ์มากเลยอ่ะอยากคู่เขาอ่ะพอยังผ่านไหมเนี้ยผ่านเนาะ โอ้ยตายแล้ว ทำอะไรเนาะเราเนี่ย
ภาพหมอ
เออภาพลักษณ์ที่ทำมาอันที่สามใช่ไหมเนี่ยนี่เหงื่อจะท่วมตัวแล้วเนี่ยนี่ต้องลงไปทำอะไรไปแพ็คของต่อข้างล่างนะเนี่ย ต้องรับผิดชอบนะต้องอาบน้ำใหม่หรือเปล่าเนี่ย
อาบน้ำอีกรอบหนึ่ง
เออเอาดีๆนะแต่ละอย่างที่เอามานี่ก็คือคนเหงาอยู่นะ <laughs> เราไม่มีคำว่าถูกต้องผิดหรอกเรามีแค่ลอง ยังไงแล้วไงต่อ
มันต่างกันจังเลยอะ
อ๋อมันต้องสุดระยะมือ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอออ่ะ แล้วไงต่อ นี่คือเริ่ม challenge แล้วเหรอ อ่ะเริ่มแล้วเอาเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรื่องชกมงชกมวยยิ่งไม่เป็นด้วย อะไรวะเดี๋ยว มันหลอกวะเนี่ยเอาดีๆมันหลอกขายวะเนี่ยหรือเราเล่นไม่เป็นเอง เล่นอะไรวะให้กูชกอะไรเนี่ยแกทำให้ภาพลักษณ์ฉันดูแย่ คืออะไรเนี่ย เราคิดว่าของทุกอย่างก่อนที่เขาจะมาขายอ่ะเขาคิดมาแล้วเขาไม่มีทางแบบมาหลอกขายเราหรอกเราเป็นคนซื่อไงเออเราไม่เราไม่หลอกขายหรอกมันต้องออกกำลังกายได้จริง ค่อยๆก่อนค่อยๆก่อน สมมุตินะให้ต่อยเบาๆนะคือต่อยเบาๆมันก็ไปอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไปอย่างนี้มันก็ไปแค่นี้อ่ะต่อยเบาๆแต่แล้วมันได้อะไรนี่ออกกำลังกายตรงไหนถ้าต่อยแรงนะก็คือ เนี่ยมันก็ไปเนี่ยต่อยอะไรเนี่ยก็หมดแล้วเนี่ยเออ อ๋อแป๊บนึงหรือมันคือฮูลาฮูปของหัว ไม่ใช่ เหงื่อออกท่วมตัวหมดแล้ว นี่คือเราผ่านไหม เย้ เออไปแพ็คของต่อใช่ไหมก็เดี๋ยวนะหลังนี่คือชุ่มนะเนี่ยคุณถ้ามีทิชชู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะปาดให้ดูก่อนเดี๋ยวคนไม่เชื่อ นี่คือชุ่มนะตอนเนี้ยอาบน้ำก่อนได้ไหมขออาบน้ำก่อนนิดนึงเออไปไปอาบน้ำอาบห้องนี้อาจจะไม่ดีเพราะว่าแบบว่าสีไม่ค่อยสวยไปอาบข้างล่างดีกว่า <laughs> เลยอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำกันเอออ่ะย้ายลงมาอาบน้ำชั้นสี่นะครับไม่ต้องถามว่าทำไมต้องย้ายมาอาบชั้นสี่นะครับเหตุผลก็รู้ๆกันอยู่แต่ก่อนที่จะอาบน้ำเนี่ยก็ขอพูดนิดนึงนะคือตอนนี้มันมีความเข้าใจผิดๆว่าคนเราเนี่ยจะอาบน้ำคือแบบอยากฆ่าเชื้อแบคทีเรียในร่างกายเนี่ยให้อาบน้ำอุ่นไปเลยจะได้ฆ่าเชื้อได้ด้วยอย่างเงี้ยจริงๆเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะแล้วยังเป็นการทำร้ายผิวอีกด้วยนะครับมันจะยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยแห้งกร้านนะครับกว่าเดิมอีกนะเพราะฉะนั้นการอาบน้ำเนี่ยใช้น้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยดีที่สุดนะครับรวมไปถึงเนี่ยพวกแบบการเลือกครีมอาบน้ำเนี่ยนะฮะก็ควรเลือกครีมอาบน้ำที่ไม่ทำให้ผิวแห้งและช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยจะดีที่สุดเลยไปไปอาบน้ำกันอืม ก็โป๊ะก็โป๊ะอยู่นะเรา อย่างตัวนี้ที่ลิศใช้นะครับก็จะเป็น Vaseline Healthy Bright นะครับก็จะเป็นครีมอาบน้ำนะครับโฉมใหม่นะครับของวาสลีนเลยนะครับมีความสามารถในการชำระล้างแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังต้องไปแบบทำงานข้างนอกมีธุระข้างนอกอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแบคทีเรียเนี่ยจะเกาะติดร่างกายเรามาตอนไหนนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ครีมอาบน้ำที่สามารถมีฤทธิ์ของการแอนตี้แบคทีเรียเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับเขามีวิตามิน บี สาม นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือขึ้นชื่อมากนะครับในเรื่องของผิวที่กระจ่างใสนะครับเขาก็จะช่วยตรงนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวเก่งนะครับของวัสลีนเลยก็คือเขาจะมี Vaseline Jelly นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มนะครับแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวนะฮะเพราะฉะนั้นผิวก็จะดูนุ่มตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือลดผิวแห้งกร้านนะครับคนที่มีปัญหาของผิวแห้งเหมือนผิวทรายนี่ก็คือหมดไปเลยเขามีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะครับมากับ packaging ใหม่แบบนี้เลยนะครับใครที่อยากใช้สูตรไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะสูตรที่สองนะครับก็จะเป็นสูตรของ Protect and Care นะครับสำหรับผิวที่เจอมลภาวะมานะครับ สูตรที่สามนะครับก็คือ Skin Cooling นะครับเหมาะสำหรับผิวที่ต้องการการผ่อนคลายหลังจากที่เจอแสงแดด สูตรที่สี่ก็คือสูตร Total Moisture นะครับสำหรับผิวที่แห้งกร้านและก็หมองคล้ำนะครับดูจบก็ไปช็อปกันได้เลยนะครับหาซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือใครสะดวกช่องทางออนไลน์ก็ไปช็อปกันได้เลยนะครับโอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของหมอใน อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ขายขำแล้วกันเนาะอยู่บ้านเรื่องมันเครียดเยอะช่วงนี้ก็ต้องแบบผ่อนคงผ่อนคลายกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเสร็จเนี่ยนะครับลิก็จะลงไปแพ็คของต่อนะครับกับโครงการหมอริทช่วยโควิดเหมือนเดิมนะครับคือภายนอกนะอาจจะดูเป็นคนตลกเฮฮานะครับแต่ก็เป็นเป็นอย่างๆไปเนาะนะครับในนั้นเราก็ไปทำเรื่องเครียดกันต่อไปอะไรประมาณนี้นะฮะก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยสำหรับเรื่องของหมอนะครับแล้วก็ อี พี หน้าจะทำอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แต่กล้องหนีอ่ะเออไม่ได้ปิดกล้องอ่ะ